สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้พามาตามในทางของน้ำเมาคนพิเศษโค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นเขียนให้แล้วพี่น้องทั้งเขียนทั้งบอกในงวดนี้นะครับลองไปติดตามกัน สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับพอดี
ไว้มาบอกเลข
หมอรวยมานะครับ
โอ้
สาการมาซื้อกับขนม นับแม่ติ๋มนับน้ำเมาแล้วเขียนให้เลขให้ได้เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวหลายตัวเด้อ
อืม
อุ้ยตกตก ตกกว่าเดียวตกตกตก
เขียนเพลงอะไรเจ้าเพลงนั่น
มาแล้วก็เขียนตั้งใจเขียนเลยนะครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวเนี่ยบอกแล้วตัวให้
ไม่บอกถ้าบอกว่าบอกบอกว่าตัวให้กันดู
ได้ไปนะเมามักตัวไหนพ่อไป
เอาไปกระบอก
เอาเด้อพี่น้องเลขเพื่อนบ้านมือเด้อนะครับ เจ็ดสามหนึ่งหนึ่งเลขเก้ามันอยู่กับเพื่อนบ้านมือนี่แล้วคือว่า
โอ้หลายครับ
เอาไหล
นั่นดอก บอกตัวเดียวถึงโตมันสิถึงนั่นน่ะ
อืม
เอาซ้อมด้วย
ออกลายตัวหน้าเดินทำเอา
บอบอ
เพิ่นมาฮอดนะครับเพิ่นก็มาเว้าเลยนะเมื่อกี้นะครับ เจ็ดสามหนึ่งเพิ่นว่าเอาก็เลขเก้าเท่านั้นเมาว่าซั่น เลยบอกกับเพิ่น เมื่อคืนพ่อว่ามื้อมันเลขเพื่อนบ้านตัวมื้อนี่นะ เพื่อนมักเพื่อนบ้านมักเลขเก้าเลย ผมว่าแน่นะครับลองมาเด้อพี่น้องมื้อนั้นเพื่อนบ้าน ฟังเล่าวนะครับ เพื่อนบ้านฟังเล่าวมื้อก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับแนวทางของน้ำเมานะครับในวันนี้ นี่ครับเป็นว่าหอดประกอบเลยเด้อพี่น้องเจ็ดสามหนึ่งหนึ่ง เกิดนะครับ เพิ่นเขียนตัวแรกนะครับเจ็ดสามหนึ่ง
ว่าแม่นจะได้กู แต่กูอยู่คิดขนาดนั้นมันหนาแบบยิ่งกว่าไหนแต่มันไม่ได้ออกมา
โอ้ยขึ้นหลายแท้สุดคำนวณไฟเมาเนี่ย ชื่อน้องไว้ว่าสุดคำนวณยาวเลย
น่าบ่ได้ดอก
เออ
โอ้ยบอกหลายโตครับถ้ามันออกตัวใดเนาะ บอกหน่อยๆโตแน่ โตมันสิออกนั่นแหน่ ย่าไปหาว่าวโลด
อ่านะครับมอเลยกะ
รอบนี้เดี๋ยวมึงเบิ่ง รอบนี้
เพิ่นเขียนเลขให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ เบิ่งเอาเอาตัวใดนะครับ เห็นยาวยาว อืมแต่ว่าตัวแรกเพิ่นคือเจ็ดสามหนึ่งนะครับมาฮอดเพิ่นก็ว่าเจ็ดสามหนึ่งนะครับ ว่าแน่เด้อพี่น้องอื่นฟังเล่าวเนาะ อืม
เออ
อืมนะครับลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ
อืม
เพิ่นมาปุ๊บเพิ่นก็เว้าเลยครับเจ็ดสามหนึ่งแล้วก็มี สี่สามห้านะครับหรือเป็นหนึ่งสามห้าก็ได้ แต่ว่าสังเกตดีๆแล้วเขียนเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามหนึ่งได้หลายนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็ค่ายสิบเก้านะครับแล้วก็มีหนึ่งศูนย์ก็มีนะครับ โอ้ เราสูงหนึ่งศูนย์ได้พี่น้องเบิ่งหนึ่งศูนย์ก็มีเอาวงให้นะตัวใดวงวงวง
ว่องว่องว่า
วงเอาตัวเอา วงตัวเอาตัวนั้นเด้อ
ว่า
ตัวเสื้อ
เป็นเสียงเนาะ
เอาออกนะเอาเอาฝาออกนะ เอาวงวงตัวเดียววงตัวเดียวสิเสื้อมือน อืม สามหาเด้อพี่น้องสี่สามหาเก้าสามหาก็ได้ ตัวนี้ว่าไงเมาโอ้
เออที่
อ้าวได้แล้วพี่ได้แล้วอ๋อพอแล้วปัจจุบัน
ที่เจียมหาเนาะ
อืม
อ่ะ
นี่เพิ่นให้แล้วพี่น้องเมื่อกี้ได้หลายเพิ่นวงแล้วครับ
ที่
เป็นเก้าสามหาก็ได้เด้อนะครับเก้าสามหา
หมอรวยลองยุด
มาเลยเบิ่งแล้วเป็นเก้าสามหาตัวแรกมันคือเจ็ดสามหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับเจ็ดสามหนึ่งอาจจะซื้อฟังเล่าวเพชรบ้านมืออื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า
ถึงตกว่าเจ็ดสาม
เก้าสามหาเนี่ยนะครับ หรือสี่ สามหาก็ได้แต่ว่ามันเลยว่าเราเป็นเก้านะครับสูง น่าจะเป็นแนวทางนะครับ หรือหนึ่งเก้าได้เนี่ย นะครับ ก็เป็นไปได้เด้อพี่น้องนะครับไอ้ช่วงมาน้ำน้ำเมา อืมไก่วัดศิลป์แล้วก็ให้แนวทางพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวหมอรวยคัด ตัวเลขให้นะครับ ว่าเป็นตัวใดนะครับ เอาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ หมอรวยคัดมาให้แล้วนะครับที่น้ำเมาเขียนแล้วเพิ่นวงปากกาแดงให้นะครับ คือ เก้าสามห้านะครับเพิ่นเน้นให้แต่ว่าเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็เว้าเลยสามเจ็ดสามหนึ่ง แล้วเพิ่นก็มาฮอดเพิ่นก็เขียนเจ็ดสามหนึ่งตัวแรกคือกันนะครับ น่าจะเป็นแนวทางก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนบ้านฝั่งลาว มืออื่นก็ได้นะครับวันพุธเท่านี้นะครับ แต่ว่าเก้าสามห้าเนี่ยน่าจะเป็นเลขง่ายนะครับ หรือเขาสิเล่นเลข รัฐบาลไทยซึ่ง ฝั่งลาวก็ได้นะครับสำหรับแนวทางของน้ำเมา ในมือนี้นะครับ
กูเอ๋ยอีหลี
ลองกันเด้อนะครับน้ำเมาโค้งสุดท้ายมาแล้วเด้อนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งที่เพิ่น เพิ่นเขียนให้นะครับเนี่ย นี่น้ำเมาเขียนให้นะครับ
อันนั้นมันไม่ได้หมายว่ามันคือแบบนี้มันเป็นสีคำๆนะมันเป็นสี
ตัวนี้นะครับน้ำเมาเขียนให้นะครับน่าจะเป็นโชคลาภนะครับ ลองกันเด้อพี่น้องตีซอยกันนะครับเพิ่นเขียนให้ตัวนี้ล่ะ แต่ว่าเจ็ดสามหนึ่งเขียนสองเทียนะ อาจจะเป็นเลข ลาววันพุธก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น รัฐบาลไทยนะครับ ลองเบิ่ง ถ้าพี่น้องมักนะครับเนาะ มักน้ำเพิ่นก็ลองมาเด้อน้ำเมาคนพิเศษ เพิ่นผู้ใดมีดวงเพิ่นให้มักจะถูกนะครับ แต่แต่ดวงไผดวงมันเด้อพี่น้องนะครับ บ่แน่อาจจะเป็นดวงเฮางวดนี้ก็ได้นะครับสำหรับที่แฟนช่องนะครับในงวดนี้นะครับน้ำเมาให้แล้วนะครับ
ไม่ละ
น้ำเมากินลูกชิ้นว่า
ยิงเนาะ
เอามาเลี้ยงเลี้ยงเอาเพิ่นจะพานเลย
เอาลูกชิ้นมาใส่กรอก
เอาเนี่ยนี่ก็ใส่กรอกเอายัง
เออลูกชิ้นจะตัวกัน
เอาใส่กรอกก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวเลี้ยงใส่กรอกน้ำเมานะครับงวดนี้นะครับ อืมเลี้ยงใส่กรอกน้ำเมานะครับ เพิ่นให้โชคก็เลี้ยงเพิ่นนะครับเพิ่นเห็นน้ำใดเพิ่นก็จะมัก ว่าควักขางวักแอวดอกเพิ่น เพิ่นเคยได้น้ำนะครับกับหมอเลยก็มีน้ำใจแบ่งให้เพิ่นตลอดนะครับ เพิ่นก็มักจะให้โชคนะครับแต่ว่าก็ มีเขามีรถเนาะบางครั้งบางคราวนะครับ แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับ เก้า สามห้านะครับเป็นเลขเน้นเพิ่นนะครับ
ลงหลังได้เปรียบ
เจ็ดสามหนึ่งนี่นะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้เด้อพี่น้องหรือเป็นรัฐบาลไทยก็ได้ ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม หกเจ็ดนะครับอ้าวพี่น้องโชคๆมันมาในทางน้ำเมาในวันนี้นะครับ
ระวังมัน ฮะ
โชคหาหมาน้ำเพิ่นนะครับ
มาอีกแล้ว
ถึงมานั่งเด่นน้ำลูกน้ำหลานเนี่ยเพิ่นก็ว่ามีพิษมีไฟนะครับ ว่ากวนลูกหลานลูกหลานหันหลังใส่อย่างเดียวว่ามีญาติเลย
โอ้ยเกิน
คือผู้มาเกิดไม่
ถือไม่ยังเมางวดนี้ถือว่า
เออ
ถืออยู่เนาะเอากินกินโลดกินโลด
โอ้มูก็เอางานโอ้โห มูก็เอางาน
อืม
ไปเอา
มาที่เก้าดาวนี้ต่อสอง
นะครับน้ำเมาแล้วก็ มักจะให้โชคเราคนวัน
มันห่อนอยู่
นี่ก็มา
หันหลังให้กล้องกันเด้อนะครับ เดี๋ยวมาเลยก็
เปลี่ยนกันเก้า
จะพาติดตามเดินทางเล่างวันนี้นะจะมีโชคก็ดอกนะครับ เพิ่นบอกลูกหลานกินน้ำหอมเนี่ยมันใจดีผมเนี่ยแล้ว
หลังตรง
แซ่บไหมยังเมา แซ่บอยู่เนาะ
มันถูกไอ้กูสะ
อ่าเด้อพี่น้องเด้อชงหมาน้ำน้ำเมาวันนี้
กูสะเอาปืนลวดให้เรา
ครับนี่เลขเพิ่นเขียนให้พี่น้อง เลขเพิ่นเขียนให้กับตัวนี้แหละครับเพิ่นวงให้พร้อมปากกาแดง วงให้พร้อมด้วยปากกาแดงนะครับ
ล้อเต็มกูอยู่ไหน
ขออนุญาตว่างกับพื้นเด้อพี่น้องบ่ซุ่ม นะครับอ่าเบิ่ง เป็นสี่สามห้าก็ได้เก้าสามห้าก็ได้นะครับ สำหรับในทางของน้ำเมาในวันนี้ แต่ว่าหมอเลย
เฮ้ยเขียนอะไร
เขียนไม่ได้พี่น้องว่าตัวนี้เราผมคัดมาแล้วนะครับหรือเฮาสิเบิ่งเอาคนใดก็แล้วแต่นะครับ
ก่อน เดี๋ยวกูกู
แต่ตามมักแล้วแต่ชอบ สำหรับในทางน้ำเมางวดนี้อ้าวให้จิตให้ร่ำให้รวยกัน โชคมันหวานน้ำเมานะครับเด้อในงวดนี้ โค้งสุดท้ายน้ำเมานะครับงวดนี้ อืม โค้งสุดท้ายว่าไงเมางวดนี้
ฮะ
ให้โค้งสุดท้ายวะ
อ่าผมใช่
เออให้ถึกเด้อให้ถึกเด้อ
อ่า
ให้ เอฟ ซี โชคหมานำไปเด้อ
ครับ
เดี๋ยวสิมาเลี้ยงคือเก่าละนะครับ
มาดิสมัยเหตุ
ที่ว่ามึง ที่สวยเนาะ ที่ว่า
เอ้ยทำเลยทำเลย
มีขวดหนึ่งหมอรวยแล้วเว้านะครับ
ที่ไหนก็
เราบอกทั้งหมดทั้งรางเลย
เออ
เลยเงี้ยไม่ทันไหมว่าบอกนะน้ำเมาเลขตัวไหนสิบหกสิบเจ็ด
ว่าหันไปเนาะ
โอ้โหพุ่นน่ะ
เออออกทั้งหมดทั้งรางไง
เวอร์
เป็นงวดอยู่ได้เป็นตะบังทวารหรือตะดวงอยู่
ไอ้
แม่งก็ได้นี่หัวกูนอกร้อง
อืม
ที่หกสามหนึ่งมันจะ
เลย โค ว่า
นั่นวะงวดมาสามหนึ่งอีกแล้ว
หกสามหนึ่งสี่สามหนึ่ง
เออตามันบ่สด
หกสามหนึ่งสี่สามหนึ่ง
พวกก็สิขี้แตกเนาะ
เออ
เออนะครับเพิ่น
มันก็ได้อยู่สองงวด
สองงวดเพิ่นว่า
สองงวดกันไปหามันก็ ทำเมื่อก็จะ
แตกเลย
เพิ่นวนแต่เลขเก่าเด้
เออ
เอาเด้อพี่น้องเงิน
เออสุดเลย
ล่องล่องเพื่อนบ้านฟังเล่ามืออื่นก่อนนะครับ หามีโชคกันเพิ่นเว้าดูดูนะครับเมาเลยก็คิดว่าอยู่เด้
ยิง ยิงบ่ได้วะ
เลขเก้าเก้าเนี่ยมักออกเพื่อนบ้านเด้นะครับ แต่ว่าเก้าสามห้าเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเลขใหญ่อยู่เด้อพี่น้องนะครับ ลองมาเด้อหาโชคหามาน้ำน้ำเมาในวันนี้
เออ
เอาขอบคุณน้ำเมาหลายนะครับที่แบ่งปันในทางให้พี่น้อง เอฟ ซีเด้อครับ
เออ เออ
สวัสดีครับ